ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะผมแอดมินช่องเพชรบุรีเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ที่ 12 พฤษภาคม 2567 นะฮะเรามาอยู่กันที่ สถานีเขาทโมน อีกเช่นเคยนะฮะ ก็ขบวนรถที่กำลังมานะฮะก็เป็น ขบวนรถธรรมดาที่ 252 นะฮะ จบคีรีขันธ์ธนบุรีนะครับ น่าจะใช่นะฮะ เพราะว่า 170 ล่าช้านะครับ นะ 252 นำขบวนโดยอันต้อม 4419 ครับผู้โดยสารที่ลงน้อยนิดก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ 4-5 ท่านเลยนะครับ ร้อย 252เขาทโมน นี่นะฮะขบวน 252 ไปเรียบร้อยนะฮะมี คุณตาคุณยายนะครับผม ลงนะฮะ ก็วันนี้เราจะมาถ่าย Cinematic กันที่นี่นะฮะจริงผมจะมาวิ่งนะครับผม เพราะว่า มันชานชาลามันยาวมันวิ่งสะดวกนะฮะ ไม่เหมือนกับเวลาเราวิ่งบน แบบแถวแถวริมถนนอะไรเงี้ยนะครับอันตรายนะฮะ เนี่ยฮะกว้างขวางเลยนะฮะก็จะวิ่งตรงไหนก็วิ่งนะฮะไม่มีใครมาชนเราครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาถ่าย Cinematic นะฮะ จะลองดูนะฮะ ว่าถ่ายแบบ ยังไง ไม่มีคนบรรยายนะครับ ก็คือมันจะเป็นภาพเงียบๆแล้วก็เป็นเสียงของวิดีโอนะฮะ เดี๋ยวลองมาดูกันนะว่าท่านผู้ชมจะชอบไหมนะฮะ อันนี้อาคารหลังเก่านะครับอยู่นี่ อาคารหลังเก่า อันนี้ก็หลังเก่าเก่ามาก ตอนนั้นเป็น บ้านพัก ช่างเครื่องกับพนักงานขับรถนะฮะ ส่วนตรงนู้นก็เป็นอาคารสถานีใหม่เล็กๆนะฮะ ก็ไม่มีความจำเป็นต้องสร้างใหญ่อะไรมากนะฮะก็อย่างที่เห็นเลยผู้โดยสารลง ไม่กี่ท่านนะฮะ ผ่านมาช่วงอึดใจเดียวนะฮะ จะเป็นรถเร็วที่ 170 นะฮะยะลากรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ วันนี้ล่าช้ามานิดหน่อยนะฮะ10 กว่านาทีนะฮะ เดี๋ยวจะผ่านสถานีเขาทะโมนนะฮะ อยู่ซี่เท่าไหร่เอ่ย 5218สวัสดีครับรถเร็ว172นะครับ เกินนิดหน่อยนะครับ ที่ผมจะลองทำเป็น แบบวิดีโอ cinematic ก็คือ ด้วยความที่กล้องดิจิตอลนะฮะมันมีความคมชัดกว่า กล้องมือถือนะฮะค่อนข้างมากเลยนะครับแบบฟ้ากระเหวเลยนะฮะ แต่ว่าการสั่นในกล้องดิจิตอลนะมัน ไม่ได้เท่ามือถือนะฮะ จะให้มาเดินถ่ายเหมือนมือถือมันก็ไม่ใช่เรื่องครับสั่นหมดเลยนะลองดูที่พี่ฮะที่ไปเขื่อนป่าสักได้นะครับอันนั้นแหละกล้องดิจิตอลล้วนนะฮะ ก็การสั่นก็ไม่ได้ดีเท่านะฮะแต่แลกมากับความคมชัดที่ สุดๆเลยชัดสุดๆไปเลยนะฮะ ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงนะฮะ ก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เลยนะครับ ผมก็จะนำข้อมูลส่วนนี้แหละไปปรับแก้ไขในการถ่ายในครั้งต่อๆไปนะฮะ ยังไงเดี๋ยว รอมา รับชมวิดีโอตัวอย่างนะฮะคร่าวๆนะฮะ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะ ก็ภาพต่อจากนี้ก็เป็น ไม่ใช่ภาพสิวิดีโอต่อจากนี้ก็เป็น วิดีโอที่ถ่ายจากกล้อง ดิจิตอลนะฮะแล้วก็ขาตั้งกล้องนะครับ นี่ก็มาลองรับชมกันได้เลยครับ ขบวนรถที่กำลังถ่ายทำเป็น รถธรรมดาที่ไหน ไปเรียบร้อย เป็นยังไงบ้างครับกับสำหรับ VO Cinematic นะฮะ ก็อาจจะได้อารมณ์ไปอีกแบบนะฮะแต่ว่าไม่มีเสียงพากย์นะครับ สำหรับวันขี้เกียจขี้เกียจนะฮะก็ยังไง ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงนะฮะก็รบกวนคอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นนะฮะ ก่อนจากกันไปวันนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปในครั้งต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมแอดมินช่องเพชรบุรีนะฮะ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ